บัดนี้เป็นวันที่5มิถุนายน2568 เป็นวันที่36ของข้าพเจ้านางสาวสุธิสารัตะนาภัยวันขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริษและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอน 1. บร่ทกาบพระรัตนตไตยอรหังสมมาสัมพุโทโภพคะวาพุทธังพคะวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตพคะวาตาธรมโมธรม,มังนามามิสุปฏิปันโนพคะวโตสาวะสังโคสังค,คงังนามา สบทบูชาพระภายรีพินาตอาระหังสมมาสัมพุธทโธทสุจิรงังปาริณีพูโตคุเนหิทารามาโนทานิปาระมีหิจัติสติยาวชีวงังอรหังพุทธังธรรมังสังฆัสาร,รังคโตปูเชมิราตานาตายางธรรมังจะรามิโสธินาน 3. บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักกะวาเรสุตอัตาคชันตุเทวดาสัตทรรรมังมูนิราชสัตสุนันตุสักคาโมขาดทางสักเคกาเมจรูเปสิรีสิขาราตเตรจันตาตริเขวิมาเนทีเประเถจคา,าเมตารู้ว่านคาหาเนเคหาวัตถุมหิเขเตเตภุม,มาจายนตุเทวาชาบราถฐาราวิสะเมยะขะคันทพะพนาคาติดฐานตาสันติเกยังมุนิวะระ ว่าจะนางสาททวเมสุนันตุธรรมมสวนาการโอรอายมพัทธันตาธรรมมสวนาการโอรอายมพัทธันตาธรรมมสวนาการโอรอายมพัทันตาสี่บทสวดปุพพระภาคะนามกาล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะห้าบทสวดไตรสนะคำนะปาทะ พุทธ oui> ังสระณังคะชามีธรรมังสระณังคชามีสังขังสระณังคะชามีทุติยมปีพุทธังสระณังคะชามีทุติยมปีธรรมังสระณังคะชามีทุติยมปีสังขังสระณังคะชามีตติยมปีพุทธังสระณังคะชามีตติยมปีธรรมังสระณังคะชามีตติยมปีสังขังสระณังคะชามี หกบวสวดสัจจกิริยาคถานัตถิเมสรนังอัญงพุทโธเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจะวเชนะโซติเมโหตุสัพพานัตถิเมสรนังอัญงธรรมโมเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจะวเชนะโซติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญงสังโฆเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจะวเชนะโซทิเมโหตุสัพพธา เจตบสวดติรัตนาปะนามขถาพุทธังนะเมรัตนาภูตะสรีระจิตตังธรรมังนะเมรัตนาภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนาภูตะสุรีระทิฐิเอตังนะเมติรัตนานัตนตยะวะหังสัมมาสัมโมสาริตะวัตถุสิวิเศสะภูตังอัญโยยายุตตะคุณาโยคะาวสัปปะวัตตังอสุมิตะยัมหิปิตะเถวะยะถาติ ทันเตเอกังวินาตะทิตะเรสะมะสัมภเวนะโรเกกะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีระยานวิสัยังอาติทุตัสสัตถ,ถังวินยูหิปันธิตะชะเนหิวิชันยะรูปังโรกรัมหิเกหิจิกระทานจุปะรับพะนียังเกสันจิสุดทุวิทิตังคูนากายะตายะนาเมหิเยวชะชนะ าตายะสุวิสุตามปีสมุตปัสาตาังม,มานะสิสุทธปัสสะทาฐานางปุญญาติกานะมะสะมุตตะมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจะนามุขขาสารังฆาตานังปูชาระเฮสุปรมังอภิปูเเนยยังนิพานะสัจฉิกิริยายุปานิสัยตถังซัมมากีเรสามะระโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัถะ กุสะเรหุป,ปะเสวะนียังปาเนหิจาปิสระนังฆามานียเมวะตัสมาหิตางติระตานางสารนังฆะตัมหะสรัตินทิวังฆานะเนสุมะ นัสมานาปูเชมะจาปิสะสะตังสุปัสัน,นจิตตาตาทานุปาริจาริยาสทารตาจับุญเยนาตถะสุกะเตนะสุขีพาเวมูเตเชนะตัสะ จะสะาปิสุวัตถิโหตุโยเจธาธรรมวินายามผิปะมานาภูโตโรกุต,ตะราพิสมยโยนิยะโตสุโพชังตัสโสปะนิสัยะจะยายะอะยามปิโหตุวัตถุตะเยปะริจิโตสุปะสาธะกาโร